กลับมาพบกับผมอีกครั้ง วันนี้เรามาอยู่กันที่ห้างมาทำอะไรน่ะเหรอ มาซื้อของไปแกล้งเอเลียสกันไงล่ะ ดูมีอะไรเยอะกว่าที่คิด จะซื้ออะไรไปดีนะ แผนการของเราจะเกิดขึ้นไม่ได้เลย ถ้าว่าเอเลียสอยู่บ้าน แต่วันนี้เขาไม่อยู่นั่นเอง แผนของเรานั่นก็คือ เราจะใช้ฟอยล์ห่อทุกอย่างของเอเลียส และแน่นอนว่ามันอยู่ข้างหน้าของเราแล้ว นี่ไง เอ้ยนี่มันอาหารแมว ฉันว่าอาหารแมวก็ไม่เลวนะ แต่เราต้องการสิ่งที่เรียกว่าฟอยล์ เหมาให้หมดแผงไปเลย เราจะใช้ทั้งหมดนี้ไปจัดการห้องเอเลียสก่อนเลย และจากนั้นก็ไปต่อที่รถของเอเลียสซื้อมาทำอะไรแน่พนม แต่กล้องของผม นายจะซื้อไปทำอะไรนะเฮ้ยซื้อไปห่อของขวัญครับ ไม่ใช่มั้งเฮ้ย เราจะซื้อไปทำขนม ใครมันจะกิน <laughs> มันจะเอาไฟไปทำขนม มันจะกินได้ไหมนั่นเนี่ย เราต้องมั่นใจก่อน โอ้เข้าแผนพอดีเลย เขาไม่อยู่ ฉันบอกแล้วว่าเขาไม่อยู่เฮ้ยรีบจัดการกันดีกว่า เริ่มปฏิบัติการได้ โอเคฉันว่าเรามาช่วยกันดีกว่านะเพราะเดี๋ยวเอเลียสกลับมานี่ซวยแน่เลย โอเค เฮ้ยนี่เสร็จแล้วใช่ไหม ยังไม่เสร็จหรอกทำไมอ่ะ ฉันก็แค่อยากรู้ว่ามันคืออะไรอ่ะ เฮ้ยมันคือเครื่องบิน มันไม่ใช่แน่ๆเลยเฮ้ยจริงๆนะนั่นก็คือก้อนเมฆไง ไม่เชื่อ เฮ้ยมาเลย รับได้สวยเลยพวก ใช่ๆกูเพิ่งกลับมาถึงบ้านนะกูจะนอนละ เฮ้ยมันจัก ไหนกูขวาดูจะชัดดิ กูถามหน่อยว่ากูจะนอนยังไง ไอ้ฮาเบน แล้วมึงมาทำรูปประวานอะไรเสียผนังห้องกูนะประวานหาแล้วมีไข่สองลูกกูอย่างชอบเลยไม่ ใครเขาสอนมึงตกแต่งห้องแบบเนี้ยพรุ่งนี้กูจะไม่ขัดส้วมให้มึงด้วย กูจะนอนก็ไม่ได้นอน โอ้เย่ มึงทำจะมาห่มกู <laughs> ห่อกูแล้วมาเผาย่างเกลือเลยกว่า กูนี่ง่วงแล้ว มึงเข้าใจไหมไอ้หำฟอยมึงก็แค่ใหญ่กว่ากูนิดเดียวเดี๋ยวกูจัดการกับห้องเสร็จไปเคลียร์กับมึง ไม่ได้นอนหรอกกูวันนี้น่ะ ขี้ใส่โถส้วมแล้วไม่ล้างกูจะไม่โกรธเท่านี้เลย แต่จะ ฟังกูได้คนดูพวกมึงนี่ไม่เคยเข้าใจไม่วงว่าเว้นกันเลยวันพระวันเจ้าเข้าแต่เว็บหนังโป๊ดูหนังโป๊แล้วก็ชักว่าวเหรอพวกมึง กูก็ทำเหมือนกันนั่นแหละไม่เว้นวันหยุดหรอกเดี๋ยวกูต้องเคลียร์เรื่องนี้ก่อนเข้าไปดูเสียเวลาความบันเทิงกูหมดเลยนะไม่ทำอะไรวันๆนี่แกล้งแต่กู <coughs> กูต้องการดูความบันเทิงของกูด่วนเลย กูคิดถึงนางเอกคนนั้นอ่ะกูจะไม่ไหวแล้วเนี่ย <coughs> มึงอ่ะขัดขวางความสุขกูถ้ามึงจะทำขนาดนี้แล้วก็เอากูไปยัดใส่โรงงานฟอยล์ดีกว่าไหม ฟังกูไว้นะเบน กูจะระงับความหัวร้อนใจเย็นไว้ให้เอเลียส มันไม่เป็นไรแค่ค่อยๆเก็บมันแค่นั้นเองนั่นแหละคิดอย่างนี้แหละดี คือจะบอกเลยนะไอ้พวกนี้มันก็แค่กลุ่มก้อนดากหมาไม่ได้มีผลอะไรเลยและกูไม่โกรธยุบหนอพองหนอ สิวกูนี่ยังไม่ยุบเลยโอ้ใจเย็นวะ ใจเย็นเข้าวะ เย็นเฮียแรงหนานะแอร์ก็ไม่เปิดไอ้เวน กูจะปั้นมันให้เป็นก้อนๆแล้วก็ม้วนทีเดียวโยนลงโถส้วมพรุ่งนี้มึงจะได้ไม่ตามหลอกหลอนกูเข้ามาในฝันทุกครั้งเลยแต่มันจะ เป็นความผิดของกูเอง กูจะไม่โทษอะไรทั้งนั้นแต่กูจะโทษหำที่อยู่บนผนังโอ้กูจะเก็บมึงไว้ที่ผนังอยู่นะแต่มึงยังเล็กกว่ากูอ่ะแต่ไม่ต้องเสียใจไป กูจะเอามึงไปปลูกใส่กระถางไว้รอโตกว่านี้ก่อนมันน่าจะออกลูกได้แล้วนะ เอาไปพวกคนดู เป็นไงเซ็กซี่ไหมล่ะไข่ใหญ่กว่าหัวหมาอีก ไม่เลย <coughs>
วันนี้เป็นวันถัดมาเอเลียสมาที่ออฟฟิศของเรา แล้วเขาก็ขับรถคันโปรดของเรามาด้วย เราวางแผนไว้กับเด็กฝึกงาน โอ้มานี่หน่อย นายเห็นรถเอเลียสข้างนอกไหมทำตามแผนที่เราวางแผนกันไว้ ให้นายเอาฟอยล์ที่เหลือนะห่อให้หมดเลย เพราะว่าตอนนี้เอเลียสอยู่ในครัว เขากำลังหาอะไรกินอยู่ โอเค รีบไปทำเลย เดี๋ยวจะถ่วงเวลาไว้ให้
โอเค
โอเค โอเคนะ
เดี๋ยวจัดให้
เริ่มปฏิบัติการกันเลย
ตอนนี้ฉันก็ทำเสร็จแล้วนะเบน เหลือแค่บางส่วนเท่านั้นแหละ เอเลียสต้องขอบคุณเราแน่ๆเลย <laughs> เขาจะมีภาษาที่ใช้ขอบคุณเรานั่นแหละ
ตอนนี้เอเลียสเห็นรถแล้ว เขากำลังหัวร้อนใหญ่เลย ไปดูกัน
เอ๊ะมันรถใครวะนั่นน่ะ
แน่นอนว่านั่นคือรถเขา
กูถามว่ารถใคร ยังนิ่งอีก กูจะถ่ายวิดีโอไปแจ้งตำรวจ มึงเจอกูนะไอเด็กฝึกงานทำไมมึงไม่กลับไปล้างจานนะแม่มึงไอเบนใช่ไหมไอเบนใช่ไหมมึงลงไปนอนเลย
เอเลียสใจเย็นก่อน
ก็มาดิครับ
โว้ใจเย็นเอเลียสใจเย็น
มึงมาก็ดีละลงไปนอนข้างๆมันเลย
เอเลียสไม่เอานะ
รถกูไม่ได้แถมขนมนะเว้ยซื้อมา380,000โดนหาอะไรบ้างก็ไม่รู้เคยโดนมันกระทั่งขี้หมา
ฉันไม่เคยแกล้งอย่างนั้นเอเลียส
กูไปเหยียบเองและคราวนี้ก็มาโดนฟอยหาแล้วก็ไม่รู้พันรอบรถกูเดี๋ยวก็ดีเหมือนกันยุงจะได้ไม่กัดกู กูเนี่ยหัวร้อนตั้งแต่เมื่อคืนละนอนกูก็ไม่ได้นอนเลยเก็บฟอยทั้งคืน แล้วกูถามหน่อยว่ามึงจะทำยังไงมึงจะรับผิดชอบไหมแล้วไอ้ตั้งๆนั้นมันคืออะไร มีแต่หำเข้ามาในชีวิตกูไข่สองลูกนะมันใหญ่เกินคนธรรมดาละวันนี้กูจะไม่ยอมเด็ดขาดเอาไปบูชา ชิบหายละกูนึกว่าข้างนอกอย่างเดียว เมื่อคืนมึงยังใช้ไม่หมดเลยนะมึงไม่เหมาโลตัสมาหรือไงวะตอนกูขับรถมันคงจะดังก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บคงเป็นเสียงที่ไพเราะมากมั้งไอ้เหี้ย
เฮ้ยน้ำลายกระเด็นใส่กล้องฉันหมดเลย
เดี๋ยวกูเช็ดฮะ
เอเลียสนี่เกรงใจคนทำความสะอาดหน่อยที่
ไหนวะยูฮู
เอเลียสถังขยะมาใส่ดีกว่าไหมเนี่ย
เฮ้ยใช่แล้ว ยืนดูละห้ามยิ้มเขาจะมา
เอเลียสนายรีบขนาดนั้นเลยเหรอ
กูโคตรชื่นใจว่ามึงนี่คงจะรักกูมากใช่ไหมแน่นอนว่ากูก็รักมึงแต่ว่าตอนที่กูนั่งขี้ในห้องน้ำ พวกมึงนั้นมันจริงๆเลยทั้งเด็กฝึกงานทั้งไอ้คนที่อยู่เก่ามึงเข้ากันได้ดีเหลือเกิน เข้ากันดีอย่างกับปีกับกวางชุดอย่าเพิ่งหนีไปไหนนะมาเก็บด้วย
เอเลียสจะรีบไปไหนของนายเนี่ยเอเลียส
ถอยไป รู้คุณแกมันก็ไม่เว้น
เอเลียสถ้าเจอด่านแล้วนายจะทำยังไงตำรวจจะไม่จับเหรอ
ถ้าเจอแล้วก็นะกูจะบอกว่าเอาฟอยไปเผาป่า วะเอาไปจักแม่งมืดตึ๊บเลย
เกิดอะไรขึ้นเอเลียส
ฝากบอกพวกเวรนั้นด้วยเก็บฟอยไปเผาป่าให้กูที
อย่าลืมกดไลค์กดติดตามถ้าหากว่าคุณชอบวันนี้ลาไปก่อน
วะเหี้ยฟอยพันหำกู